นากาตานิอยากชนนาโอยะ อิโนอุเอะ โดยล่าสุดนั้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางจุนโตะ นากาตานิเขาได้ขึ้นชกป้องกันแชมป์โลก WBC ในรุ่นแบนตัมเวทของเขากับทางวินเซนต์ แอสโตลาวิโอ ซึ่งผลออกมาเป็นทางนากาตานิที่สามารถเอาชนะน็อกไปได้ตั้งแต่ยกแรก ซึ่งทางนากาตานินั้นเขาได้ให้สัมภาษณ์หลังการชกจบว่า ผมคิดว่าจะเป็นไฟที่กินเวลานาน โชคดีที่ผมปล่อยหมัดได้ทำให้ไฟนี้จบเร็ว สำหรับทางจุนโตะ นากาตานินั้นในเวลานี้ เขาครองแชมป์โลกมาแล้ว 3 พิกัดรุ่น นับตั้งแต่รุ่นฟลายเวท รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท และรุ่นแบนตัมเวทที่เขาครองอยู่ในเวลานี้ สำหรับเป้าหมายต่อไปของเขา คือการชกรวมแชมป์โลกในพิกัดแบนตัมเวท หรือไม่ก็เขาก็อาจจะเลื่อนพิกัดขึ้นไปชกกับเบอร์หนึ่งของประเทศญี่ปุ่นอย่างนาโอยะ อิโนอุเอะ โดยนากาตานินั้นเขาได้ให้สัมภาษณ์อีกว่า ผมอยากชกรวมแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวท หรือไม่ก็เลื่อนพิกัดไปชกที่พิกัด 122 ปอนด์เพื่อชิงแชมป์โลกกับทางนาโอยะ อิโนอุเอะซึ่งเป็นหนึ่งในไฟที่ผมอยากชก มีคนมากมายอยากให้มันเกิดขึ้น ผมจะแข็งแกร่งขึ้น และพร้อมสำหรับไฟนี้จุนโตะ นากาตานิกล่าว เมื่อถูกถามถึงแผนการในอนาคตของเขานั่นเอง